1-1 กับสตรีมเมอร์รุ่นใหม่ vs รุ่นเก่า
เฮ้ยหัวแคนเทอร์โบเหรอ มาดูดิว่าแบบเขาจะตึงแบบยุคสมัยใหม่เขาจะตึงขนาดไหน ทุกคนว่าไง ว่าใครจะชนะเองลองเว้นให้พี่ชื่นใจดิ ต่อให้ไม่ได้เล่นนานก็เถอะ <sighs> มาฮะ อุ้ย เนี่ยทำไมไอ้วอลมันสวยจังวะ สมัยกูมึงดู อันเนี้ยไอ้วอลสมัยพี่เล่นนะเว้ย เป็นไอ้วอลทหารแบบโง่ๆอ่ะ เดี๋ยวนี้แบบ มี
First blood.
อุ้ย เกิน ให้กูพูดก่อนก็ได้น้องชาย อู้พี่บอไอ้วอลนี่โคตรสวยอ่ะ ใจเย็นโอ้ใจเย็นใจเย็น เองก็ไว้หน้าพี่บ้างพี่รุ่นเก่าด้วยเว้ย
Cooldown อยู่
ไม่ใช่เองจะมาตบพี่80นี่มันก็ไม่ไหวเด้อ อุ้ยมาดิ
First blood.
ไอเซียนเหรอไอเซียนเหรอ เองมันรุ่นใหม่ไงเองจะมาสู้อะไรรุ่นเก่าอย่างพี่ ต้องทำนี้ มา ขอแบบดีเซิร์ตปาดมายิงหัวตาเดียว
First blood.
ไม่ใช่เขายิงหัวกูหมายถึงให้กูยิงหัวเขาเม็ดเดียว
First blood.
อุ้ยคมเกิน ทำไมยุคสมัยใหม่มันมีแต่แบบตึงๆเลยวะมันเล่น อู้ยเหี้ยกูจะตาย เฮ้ย
First blood.
ยิงหัวไม่ตายดูดิคอยดูนะเต็มหัวเลย 4-1 <sighs> เฮ้ยเกินกูยิงหัวเขาหลายรอบแล้วด้วย ดูดิแม่งคือแบบเข้าหัวทุกเม็ดไม่เคยตายอ่ะ สคริปต์หัวแข็งไงเดี๋ยวนี้มันมีสคริปต์อ่ะ 8-1 จบ ขอสัก 8-2 ไป อย่า 8-1 เลย1มันก็แบบต่อให้ไม่โดน 8-0 แต่ว่า1มันก็น้อยไปอ่ะ
First blood.
โอ้ อัดตัวนะไอเซียนอัดตัวนะไอเซียนอัดตัว ไอเซียนอัดตัวดูไว้ไอเซียนอัดตัว เฮ้ยผมจะแพ้ 8-1 จริงๆเหรอเนี่ย มันมากไปหรือเปล่าทุกคน เฮ้ย
First blood.
นี่กูโดนไป 7-1 แล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย เศร้าอ่ะ เฮ้ยผมโดน 8-1 จริงนะเนี่ย คือแบบเวอร์เกิน คิดว่าแบบจะโดนสักแบบ ใกล้แบบคิดไว้นะประมาณ สัก 5-8 อะไรอย่างงี้ นี่ก็ห่างโพด
First blood.
ผมโดน 8-1 แม่งโคตรตึง อันนี้ยุคสมัยใหม่มันโหดขนาดนี้เลยเหรอวะ ไม่เคยคิดว่าแบบมันจะโหดแบบเกินไปอ่ะ เต้ยโชว์หน่อย พอละแพ้แล้ว โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่มาดึกๆด้วย